ถ้าคนบ่มีบุญเมือฮอดบ้านย่างเข้าเฮือนตอนนั้นล่ะ เหยียบขี้หมากึบโลด พากมึงเอ้ย กูไปอยู่เฮือนมื้อเดียว หมาก็ขี้ใส่หน้าบ้าน บักเฒ่านั่นไปไส บักตึงอีต้อย ไฟไหม้ก้น นั่นละตกนรก พากขัวห้าขัวห้าล้นเบิด บ่คือคนมาวัดจักเม็ด คนมีบุญเมือฮอดบ้าน ย่างเข้าบ้านกึบ เหยียบขี้หมาคึบโลด เฮ้อ โชคดีละกูเหยียบก่อนผัว เหลียวเบิ่งเฮือนฮกบาดนี้ โอ้ย จะเป็นบุญผู้ข้าเนาะ ลูกก็จะเป็นคุณ ผัวก็จะเป็นคุณ สาธุ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิททุกโขโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ สาธุ ไปวัดก็ได้บุญ อยู่เฮือนก็ได้บุญ สาธุ ผัวก็คูณ ลูกก็คูณทุกคน มันเป็นบารมีของข้าพเจ้า กรรมเป็นของของตน กรรมเป็นผู้ให้ผล สาธุ ขอบคุณลูก ขอบคุณผัวทุกคน มีแต่ผู้คูณคูณ เกิดชาติใดอย่าได้พ้อกันอีกเลย